สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 382 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆหลากหลายรายการเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เริ่มกันที่องค์พญาเต่าเรือนนะคะพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง เป็นรายการที่ 1 นะคะ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาท ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ โทรปิดหรือว่าสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นพ่อแก่นะคะ พ่อแก่รายการที่ 3 นะคะ เป็นเศียรนะคะ เศียรพ่อแก่ขนาดห้อยคอได้นะคะ องค์นี้นะคะ น้ำหนักไม่หนักนะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 นะคะ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ ทรงพัดยศนะคะ หลวงปู่ทิม อายุ 96 วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่ 6 นะคะ เป็นภาพล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นภาพล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่ 7 นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 7 นะคะ พระสมเด็จ ต่อไปรายการที่ 8 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีฝังตะกรุด 3 ดอกนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีเขียนว่าพ่อเดิมนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีเขียนว่าพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 10 นะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีคาบรักนะคะ มีคาบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ องค์นี้รายการที่ 14 นะคะ ชื่อรุ่นชนะจนปี 2556 นะคะ รายการที่15นะคะพระผงสุพรรณนะคะพระผงสุพรรณรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ลาภผลพูนทวีนพเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระปกโพนะคะ พระปกโพเนื้อผิวแตกลายงานะคะองค์นี้รายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะรายการที่18นะคะ เป็นพระทรงสี่เหลี่ยมด้านหลังมียันอักขระนะคะองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบมาแล้วนะคะ เป็นรายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อพัดนะคะเศรษฐี99รวยรวยรวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดรายการที่20นะคะ รายการที่21นะคะเป็นพญาเต่าเรือนวัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้ชื่อรุ่นมหาราบนะคะองค์นี้ชื่อรุ่นมหาราบเป็นรายการที่21นะคะ รายการที่22นะคะเป็นเหรียญนะคะพระอาจารย์ต้อมนะคะวัดท่าสะแบงนะคะ เหรียญพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่22นะคะ รายการที่23นะคะหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่23หลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพทองนะคะเพชรบูรณ์ปี2518นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ 24 นะคะ ปี 2561 น่าจะเป็นย้อนยุคนะคะเหรียญนี้ รายการที่ 25 นะคะ พระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญยืนหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญยืนหลวงปู่ศิลารายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ รุ่นพญาภารีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นพญาภารีนะคะ หลวงปู่ศิลาองค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ เหรียญหลวงพ่อยืนพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะกฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานปี 2566 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เหรียญนั่งพานเล็กนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะ วัดหัวคุ้มรวยหมื่นล้านนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 17 นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 17 องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไป 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นพระครูทิมนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ปี 18 เหรียญนี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ อายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตามีเส้นเกศานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเสือหลวงปู่หมุนนะคะ เสือหลวงปู่หมุนนะคะ รวยทันใจนะคะ เสือรวยทันใจหลวงปู่หมุนนะคะ ด้านใต้ฐานมีตอกโค้ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ องค์นี้รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ รัชกาลที่ 5 นะคะ เหรียญ 1 บาทนะคะ เหรียญ 1 บาทนะคะรศ217 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนรายการที่ 40 องค์นี้ด้านหลังมีรอยจานหมึกแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ปี 2478 นะคะ หลวงพ่อไปองค์นี้รายการที่ 41 นะคะ องค์นี้รายการที่ 41 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเกษม เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ จังหวัดลำปาง ปี 2516 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพญาครุฑนะคะ กับพระอะไรไม่รู้นะคะ เป็นเลี่ยมเก็บขอบใส่กรอบแบบนี้นะคะ มีรูปหลวงปู่ศิลาด้านหลังนะคะ พร้อมที่ขูดเลขเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ องค์นี้ก็เป็นพระอะไรไม่รู้นะคะ ก็ลองดูนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 44 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นรูปนะคะ หลวงพ่อเงินกับหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นรูปหลวงพ่อเงินหลวงปู่แหวนนะคะ ไม่รู้ว่าวัดไหนออกมาแบบนี้นะคะ ก็ได้มาพร้อมซองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ 45 นะคะ รับไปคู่เลยนะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีรอยบุบลงไปแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เหรียญเก่าเลยนะ พระพุทธชินราช ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระองค์เล็กแบบนี้นะคะ รายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ 50 นะคะ ต่อไปรายการที่ 51 นะคะ เป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 51 นะคะ รายการที่ 52 นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ 6 องค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 53 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกลวย รายการที่ 53 ที่ระลึก 247 241 2521 นะคะ 2521 รายการที่ 53 นะคะ ต่อไปรายการที่54นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวรายการที่54นะคะ รายการที่55นะคะ เป็นพระครูจรัสนะคะ รุ่น1นะคะ รายการที่56นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่56รายการที่57นะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลารายการที่57นะคะ รายการที่58นะคะ ไม่รู้จักนะคะองค์นี้ รายการที่59นะคะ เป็น พระเจ้าทันใจนะคะ2525นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่59นะคะ ต่อไปรายการที่60นะคะ เป็นหลวงปู่ดุลนะคะ หลวงปู่ดุลนะคะ ปี2521นะคะ รายการที่60นะคะ รายการที่61นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีตะไบทองโรยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่61นะคะ รายการที่62นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังไม่เรียบนะคะ องค์นี้รายการที่62รายการที่63นะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่63นะคะ รายการที่64นะคะ โชคเหนือดวงนะคะ หลวงปู่เวินนะคะ โชคเหนือ ดวงนะคะ หลวงปู่เวินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่64รายการที่65นะคะ เป็นเต่านะคะ เต่านะคะ ด้านหลังเหมือนหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่65รายการที่66นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญสมเด็จสุรินทร์นะคะ องค์นี้รายการที่66นะคะ รายการที่ 67 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ พระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 67 นะคะ รายการที่ 68 นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2519 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 68 นะคะ รายการที่ 69 นะคะ รายการที่ 69 นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 69 ต่อไปนะคะ มาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 70 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เสาห้านะคะ เหรียญเสาห้าปี 37 นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่ 70 นะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ